พบกับคุณหมอพิสุทธิ์ศัลยแพทย์ตกแต่งอัญญาวินคลินิกรัชดาภิเษก32นะครับวันนี้อยู่กับคุณชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
บุ๋มค่ะ
คุณบุ๋มนะมาผ่าตัดเสริมหน้าอกกับหมอใช่ไหมคะวันนี้มาตัดไหมแล้วเป็นไงบ้างรูปทรงชอบใจไหม
ชอบมากค่ะ
ชอบมากเลยคือดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับนะก็ แล้วการบริการของทีมงานเราเป็นไงครับ
พี่พนักงานแนะนำดีค่ะแล้วก็มีคุณหมอ
ให้
ดูแลตั้งแต่เริ่มทำเลยค่ะ
หมอให้คำแนะนำให้
ใช่ แล้วก็ติดตามสถานการณ์ตลอด
ข้อมูลนะฮะตั้งแต่ก่อนผ่าตัดนะว่าเราจะเดินทางจะกระบวนการในการเตรียมตัวกระบวนการในการผ่าตัดจะเป็นยังไงบ้างรวมไปถึงขั้นตอนหลังผ่าตัดนะครับหลังผ่าตัดไปแล้วเราก็ยังดูแลกันอยู่ตลอดนะครับใช่ไหมเราทักไลน์กันทุกวันเลยนะฮะ แล้วก็ทีมงานเราก็ดูแลดีวันนี้หนูมาตัดไหมแล้วทรงก็ดีเรียบร้อยนะครับก็เป็นที่ไว้วางใจของคนไข้เนาะ นะสามารถที่จะแนะนำพรรคพวกเพื่อนฝูงได้อย่างสนิทใจเลยนะครับค่าใช้จ่ายเขาเป็นไงฮะสมเหตุสมผลเนาะ
ค่ะ
นะก็ไม่ได้แพงแล้วก็ เวชภัณฑ์ของใช้เลยเราก็ได้มาตรฐานเนาะนะครับก็เป็นเคสที่ สำเร็จตามความมุ่งหมายนะครับแล้วคนไข้ก็ happy ทีมงานเราก็ดีใจที่ได้รับความเชื่อมั่นให้มาดูแลคนไข้นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคนไข้มากเลยนะครับให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะนะแล้วก็มีอะไรก็ทักกันมาได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะทำผ่าตัดกันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับเรียนเชิญนะครับท่านใดสนใจจะเสริมหน้าอกนะครับก็เรียนเชิญที่อัญญาวีคลินิกรัชดาภิเษก32นะครับผมและทีมงานพร้อมที่จะให้การดูแลคนไข้ทุกท่านครับผมครับวันนี้สวัสดีครับ